อาชิบหายตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที แล้วตู่จะคิดยังไงขึ้นแรงแดงวันนี้อ่ะ
ก็เรื่องของมึง
ตู่เทียดเลย แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างก็มีทางออกพี่ครับ ผมมีอะไรจะให้พี่ช่วย
ครับ
คือพอดีว่ายังอีกนิดนึงที่ผมจะขึ้นแดงอยากให้พี่มาแบกผมหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวจะให้ตามคำขอเลย
เสียงคนพาผู้หญิงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย ขอตบตักทีได้ไหมหืมไม่พูดพร่ำคำเพลงเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เป็นไงชุดของฉันสวยไหมล่ะเลิศเลยค่ะหุ่นดิฉันหุ่นดีทรงสเปคชอบมากเลยค่ะ
คุณแม่กรี๊ดเลย
อุ้ยสุดหล่อของฉันมาแล้วอะแล้วสิ่งที่เราไม่คาดคิดผมได้คำเดียวเลยว่าอีกี้อยากจะเป็นลมมากเลย
ว้ายควายเล่นโง่ชิบหาย
แล้วทำไมมันเล่นยากขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> คำเฮียอะไรเล่นไอ้ทันใดนั้นมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมา ว้า ซึ่งกูก็กิ๊กหล่อเลยที่เป็นบวกไม่เป็นลบแต่ไม่ต้องขึ้นแม่งเลยอันถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วหากทุกคนชอบคลิปนี้ผมมีอะไรจะบอกทุกคนว่าขอบคุณครับ